3 เทคนิคที่คนไม่อยากแก่ต้องรู้ ข้อแรกนะคะก็คือให้เพื่อนๆออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ กินน้ำเปล่าเยอะๆ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ ข้อที่2นะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะเป็นคนฝึกคิดบวกค่ะ คิดในแง่บวก มองโลกในแง่บวก อะไรที่ร้ายๆที่ผ่านมานะคะ มันจะมีสิ่งดีๆซ่อนอยู่เสมอให้เพื่อนๆนะคะ ค้นหาให้เจอว่าสิ่งร้ายๆ สิ่งเลวร้ายหรือปัญหาที่เราเจอมาเนี่ย มันสอนอะไรเรา มันเป็นบทเรียนอะไรให้เรา แล้วทำให้เราพัฒนาเติบโตขึ้นได้ยังไงนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือให้เพื่อนๆนะคะ เสพคลิปที่มีสาระดีๆ เสพคลิปที่เขาให้กำลังใจ หรือว่าให้พลังบวกกับเรานะคะ อย่าไปเสพข่าวลบๆ สิ่งลบๆ คำนินทาคำดูถูกตัดออกไปให้หมดค่ะ ตัดออกไปจากชีวิตให้หมด ให้เสพแต่เรื่องดีๆนะคะ อย่างเช่นเสพในช่องครูเฟิร์น Content Creator Trick นะคะ เฟิร์นก็จะมีเทคนิคที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ เติบโตขึ้น เก่งขึ้น แล้วก็กล้าที่จะออกมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องครูเฟิร์น Content Creator Trick กันได้นะคะ เฟิร์นจะนำสาระประโยชน์มาให้เพื่อนๆพัฒนาตัวเองในทุกๆวันแน่นอนค่ะ